สวัสดีครับ AISPLAY ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รอบ สามสิบสอง ทีมนะครับ ไปกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี เข้าสู่สัญญาณนับถอยหลังครับฟุตบอลรีโว่คัพรอบ สามสิบสอง ทีมครับ เปิดฉากบุกเข้าใส่ครับของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นในชุดสีน้ำเงินครับ เข้าทางดาเลให้มาแล้วเอาวินฟอร์เตสวิ่งทำทางมาแล้วครับ รับบอลที่จุดนัดพบแล้วยิงลูกนี้ยังติด ศิริศักดิ์ไฟโดงมาสกัดไว้ได้บุดบิดครับ
สุดท้ายนี่ต้องชมสิริศักดิ์ด้วยเข้ามาเข้ามาเร็วนะครับจังหวะนี้บล็อกไว้ได้ครับแหมบอลก็ โดนเท้าของสิริศักดิ์
แล้วโหม่งมาลูกนี้ของเอฟซันแต่ว่าไม่ตรงเพื่อนครับปาร์คจุนฮองสาดทิ้งขึ้นมา โหม่งเสยมาลูกนี้แล้วหลุดมาแล้วครับเอาวินฟอร์เตสดวลตัวต่อตัวจากตัวสุดท้ายครับธนาวิทย์แล้วความเร็วเร็วกว่าแล้วฉีกมาลูกนี้แล้วยิงเลยโอ้โหแต่ผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวเท่านั้นครับเอาวินฟอร์เตสโอ้
โอ้โห ดูจังหวะนี้ก่อนครับแหมต้องชมสิทธิโชคเลยนะครับมงเสยมาให้อันวินฟอร์สเตสนะครับแล้วก็มาคนเดียวเลยครับนี่ครับกระชากหนีได้ด้วยแล้วก็ แม่ยิงลูกนี้ครับ หักข้อเยอะไปครับธนวิทย์เอาไม่อยู่แล้วนะครับ หักเยอะไป
เหลี่ยมนี้น่ารักน่าลุ้นนะครับแล้วเอาวินฟอร์เตสปั่นก็ยังติดกำแพงครับ บอลยังไม่ไปไหนแล้วเดเลใส่ลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันยังคว้าไว้ได้ครับภูมินิวัฒน์
โอ้โห นี่เป็นลูกยิงของ ดเลก่อนนะครับ
แล้ว ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับเป็นนั้นว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดกับราชบุรี เอฟซี ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ทำชิง หนึ่งสอง แล้วสัทนาวงศ์แตะลอดขามาได้ครับหลุดมาแล้วเปิดไปตรงกลางแล้วโดนทำลายจังหวะแต่นันทวัฒน์ยิงลูกนี้ก็ยังติดบล็อกโอ้โหปวีมาช่วยเซฟไว้ได้จังหวะสุดท้าย
โอ้ย ชมภาพช้า จังหวะนี้การตะพงนะครับแม่โดนแซะเข้ามาลูกนี้แล้วบอลมาเข้าทางนันทวัฒน์ จังหวะยิงลูกนี้ก็ ถูกปวีมาบล็อกไว้ได้อีกครับแต่จังหวะนี้ต้องชมจังหวะแรกเลยนะครับที่ศาสนาพงษ์ให้เข้ามา
สิทธิโชคฝากมาที่เดเลไปต่อได้ครับแล้ว ให้ตามช่องแล้วหลุดมาลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามาสกัดจังหวะสุดท้ายได้บุดบิดพอดีครับโอ้โหไม่อย่างนั้นนี่โดนลงโทษแน่นอนครับ
โอ้โห อืม ดันเลนี่หลอกด้วยสายตานะครับว่าจะให้สิทธิโชคแต่จริงๆแล้วให้กับเกียรติศักดิ์
ดีดมาลูกนี้แล้วพยายามจะพิงไปเล่นต่อยังได้อยู่ครับเมลวินเดลูปาไปแล้วผ่านมาแล้วครับหนีปาจุนฮองมาได้ ดวลกับราฟาเอลเจนเซ่นแล้วให้มาลูกนี้แล้วได้หลุดมาแล้วยกมาลูกนี้ยังติดหูกำพลยัง
โอ้โห
super save ครับหูยังรอดตัวไป
โอ้โห ลูกนี้กำพลนี่นี่มาดีกันมากเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยจังหวะที่เมวินเดลูดีดลูกนี้ให้นะครับแล้ว ธนวิทย์เนี่ยครับดีด พยายามจะชิปข้ามกำพลนะครับแต่กำพลนี่ก็จมูกไวครับโอ้โหคว้าไว้ได้ครับเกือบไปเหมือนกันครับราชบุรี
แล้วสิทธิโชคได้กดมาลูกนี้โอ้โหได้แลกกันคนละมันครับลูกนี้เหมือนจะติดปลายมือเล็กน้อยหรือเปล่าครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
อุ้ย เนี่ยครับจังหวะที่สิทธิโชคครับได้ยิงจากระยะเนี้ยครับโอ้โหนัดที่แล้วที่ชนะประจวบนี่ก็ยิงเขายิงได้นะระยะเนี้ยครับสุดสวยเลย
เหินออกไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับหมัดเดียวจอดดี อาจจะน้ำตาตกได้นะครับ ยูโตโอโนะเปิดมาโอ้โหแต่ว่า
อุ้ย
ต้องชมกำพลครับยืนจ้องแล้วก็คว้าบอลติดมือเลยครับ
เนี่ยครับยูโตะโนะยิงเลยนะครับตรงนี้ไม่หลอกเปิดนะครับหลอกยิงเลยแต่ว่ากำพลครับยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับ
เล็งแบบนี้นี่อาจจะลองยิงก็ได้ครับปานมาลูกนี้แต่ก็ยังไม่หนีมือภูมินิวัฒน์ครับ
อื ม น้ำหนักมันยังไม่ไม่แต่ก็แรงนะแต่ว่าภูมินิวัฒน์นี่ก็ยืนตำแหน่งเป๊ะเลยครับอืม เนี่ยครับ <laughs>
ทดเจ็บหกนาทีนะครบแล้วนะครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับเป็นนั้นว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดกับราชบุรี เอฟซี เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับ เหลียงจี้เข้ามาแล้วธนาเศรษฐ์เติมวิ่งมาถึงเส้นหลังโอ้โหแต่เปิดมาลูกนี้โอ้ผ่านมาแต่ยังไม่มีตัวชาร์จครับโอ้โหรอดไปครับเชียงใหม่
เอ้าอุ้ย นี่ธนเศรษฐ์เปิดเข้ามานะครับแล้วบอลนั้นมันไปฉลับ
สุรวิทย์ให้มา เจริญศักดิ์ตกเข้ากลางแล้วโอ้โหเกือบยัดมุมแคบแต่ว่ากำพลยังไม่เผลอนะครับ
โอ้โห กำพลไม่ปัดนี่มี มีเป็นประตูเลยนะครับเพราะวิถีมันไปแล้วเนี่ยนะครับ
เก็บบอลได้แล้ว วนเข้าในครับ หาช่องอยู่หาเหลี่ยมเข้าเท้าซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โหเกือบ
โอ้ย
ได้ลุ้นเหมือนกันเฉียวเสาไปนิดเดียวครับลูกยิงไกลของเมวินเดลู
วนออกไปนี่แต่พอได้จังหวะแกสับเลยครับเนี่ยครับ วนออกมาแล้วเข้าซ้ายด้วยครับแม่เฉียดเสาออกไปเหมือนกันครับ ปฐมพลก็ต้องพุ่งเช็คเลยครับ เนี่ยครับ
ยังไม่เปิดครับย้อนกลับมาให้กสิเดชได้ตั้งป้อมเข้ามาแล้วโค้งมาลูกนี้โอ้โหเป็นดาเลครับที่โค้งลูกนี้เข้าไปแต่ว่าเหมือนจะมีธงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ โห เดี๋ยวต้องดูครับมีธงหรือเปล่านะครับ
มีสัญญาณนกหวีดขึ้นมานะครับเนี่ยครับโอ้โห
โอ้มีจริงๆครับแม่
ราชบุรีอุตส่าห์ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้แล้วแต่ว่าลูกนี้โดนล้ำหน้าซะก่อนครับ
โอ้ อืมมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับแล้วก็ถอยลงไป
ได้เปิดอีกแล้วครับแล้วดาเลพักบอลลงมาหาบอลเจอแต่แต่ยังติด
อืม
บล็อกของเอฟซันแถวสองยังมีอยู่แล้วเกียรติศักดิ์ได้ใส่ลูกนี้บอลฉลับนิดนึงแต่ก็ยังติดเซฟของภูมิวัฒน์
โอ้โห จังหวะแรกนั้นเป็นของอันนี้จังหวะที่เกียรติศักดิ์ครับได้ยิงแต่ว่าไปติดบล็อกนะครับมันฉลับไปนิดนึงครับ นี่ครับไปแล้วก็เข้ามือภูมินิวัฒน์เลยครับ
ธนาเศรษฐ์ เปิดเข้าไปแล้วมงสกัดแล้วบอลยังไม่พ้นครับโอ้โหแล้วสกัดเกิดเลียบเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับไปโดนบอลเอฟซันปาติซิโอแล้วทะลักเข้าประตูตัวเองครับเป็นประตูขึ้นนำของราชบุรีหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ
เอาเอาเอา โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวชมภาพช้าครับจังหวะที่ธนเศรษฐ์เปิดเข้าไปครับแล้วบอลเนี่ย ไปโดน เนี่ยครับจังหวะสุดท้ายเป็น คนนี้นะครับ เอฟสันปาริซิโอครับเนี่ยครับบอลมันคือ แกจะแตะ คืนหรือว่าจะ เคลียร์เนี่ยครับ เป็นประตูขึ้นนำเลยครับของราชบุรีครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ลุ้นอยู่แต่ว่าเปิดขึ้นมาลูกนี้ก็จบเกมครับ เป็นนั้นว่าราชบุรี เอฟซี บุกมาเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ